ได้ครับเกม
ครับต่างมาต่างต้องมานะเอ้ายกนี้อู้มนเทียนโดนมาครับจุกครับโดนลำตัวหนักๆครับไปทนไม่ไหวครับมนเทียน
โอ้โห นี่ครับลงไปดิ้นเลยครับ กรรมการนับหกครับ เจ็ดลุกไม่ลุกแปด โอ้จุกจริงๆครับเก้า สิบปิดเกมเลยครับพยายามจะลุกตอนสุดท้ายแล้วมันไม่ทันแล้ว
TheChampion มวยไทย
กับพิกัดห้าสิบแปดกิโลกรัมครับในมุมน้ำเงินครับ นักชกจากประเทศกัมพูชาครับจันนา วันนี้เปิดศึกปะทะกับมนเทียนสิทธิ์มนชัยครับ ของพลตำรวจตรีมนชัยศรีประเสริฐ ซึ่งก็ต้องแสดงความยินดีด้วยครับพี่น้อยครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยแม่ถูกได้เลื่อน
ไปเป็นผู้บังคับการที่จังหวัดพังงาครับคุณเหลือจริงครับ
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาครับแม่ก็แสดงความยินดีด้วยครับสำหรับหัวหน้าค่ายมวยสิทธิ์มนชัยพลตำรวจตรีมนชัยศรีประเสริฐครับเอาละครับ มาแล้วครับคู่นี้หลายๆคนบอกว่าจุดจบเนี่ยอาจจะไม่ครบสามยกก็เป็นได้ครับ
ที่แน่ๆคู่นี้อย่ากระพริบตาคุณเหลือจริงครับมีธุระที่ไหนนี่เรียกว่าเบรกไปก่อนครับชมคู่นี้ก่อน เป็นเกมที่เรียกว่าน่าลุ้นระทึกเหลือเกินครับเอาละครับมาแล้วครับฮุกซ้ายจากจันนา
ครับเล่นฐานล่างก่อนครับมนเทียน จันนาในประเภทมนุษย์ไม้ครับ แกร่งจริงๆ ไม่รู้ว่าในชีวิตเคยยิ้มให้ใครหรือเปล่าครับ <laughs> ใบหน้าแกเนี่ยเคร่งขรึมเหลือเกินครับนี่ครับเล่นไปก่อนครับด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วก็ลงล่างครับ
สีหน้าท่าทางนี่ไม่ต้องไปเดาใจครับทายใจกันไม่ถูกครับจันนา จะเจ็บหรือไม่เจ็บนี่เดาไม่ได้ครับสีหน้าท่าทางแกราบเรียบครับหน้าเดียวครับคุณจริง
อ่าครับศอกขวาครับแม่คือหมัดคือศอกของธนมนเทียนแล้วถีบด้วยซ้าย
ครับจันนาเดินเกมต่อครับมนเทียนถีบซ้ายเบรกเกมเข้ามาจันนาโดนแล้วขึ้นบนครับ
รัวก่อนครับแล้วหวดด้วยขวาครับเจาะยางเข้าไปอะไรครับ จันนาพยายามจะขยับ
เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนกาดซ้ายขวาครับจันนา มนเทียนไล่แขนมาครับคล้องบนจันนาชิงเสียบซ้ายก่อน
ดูความแข็งแรงอะไรครับมนเทียนเสียบโต้เข้ามาคืนไปบ้างครับจันนาพยายามจะขวางหน้ายัดด้วยซ้ายครับกรรมการด็อกเตอร์นาคินรีบแยกเลยครับ
เอาครับมนเทียนเปิดเกมหาครับ จันนากระแทกยับซ้ายหาช่องเขาทำเหมือนกัน
ครับจันนาพยายามจะคล้องแต่ว่าภาคใหม่ของมนเทียนเนี่ยแกมีเข่านะครับ
นี่แหละครับประสบการณ์เรียกว่ามีมาเรื่อยๆครับมนเทียนชกบูชกบุญเป็นครับ จากมวยไม่เอาเข่าในตอนนี้กลายเป็นมวยเข่าอาชีพไปแล้วครับมนเทียนสิบมนชัย
เอาครับสับเลยครับโอ้โหแม่โดนศอกของมนเทียนจังๆเนี่ย โอ้เจ็บหรือเปล่าครับหรือว่าเจ็บศอกแทนเนี่ยนะมนเทียนจันนาก็ไม่มีอาการเลยครับ
โอ้ ถ้าเป็นคนอื่นนี้อาจจะมีสีหน้าเยเกครับแต่นี่คือจันนาครับคุณจริง สีหน้าท่าทางนี่เรียกว่าเดาไม่ถูกครับจันนา
กดเอาไว้ครับ
ลูกนี้จันนานี้ไม่แตกซะด้วยครับหนังเหนียวใช้ได้ครับ
ฮุกซ้ายจากมนเทียนถีบด้วยซ้ายอีกทีแล้วจิ้มลำตัวครับ
นี่ครับโดนล้วงลำตัวแล้วจันนาพยักหน้าให้ครับท้าทายเข้าไปหาก่อนมนเทียนกระแทกยับซ้ายเติมหมัดขวามาเอาละครับได้มาสองหมัด
แม่สไตล์แบบนี้เนี่ย บอกว่าบางทีเนี่ยคนต่อยเนี่ยก็ท้อไปเองได้นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเจ็บปวดหรือเปล่าครับ
นี่เขาเหมือนต่อยไม้นะครับต่อยจันนา ไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นครับเอาจันนาเอาคืนทันทีขึ้นมาเสียบซ้ายเข้าไปครับจันนาดันได้มาเป็นชุดใหญ่ๆครับจากนักชกชาวกัมพูชาครับ
ต้องรีบรวบเอาไว้ก่อนครับทางด้านมนเทียน โอ้โหนี่ครับเจอจันนาเฉิดฉายครับโชว์แสนยานุภาพครับนะครับขวางไว้แทงซ้ายอีกทีแทงซ้ายอีกดอกมนเทียนพยายามสวนด้วยศอกครับ
จันนาดันสู้ครับมนเทียนขวางเอาไว้จันนาก็เดินเกมเข้าหาต่อจังหวะยังไม่เปิดครับจันนา
โอ้ไล่เลยครับจันนาแล้วหมดยกที่หนึ่งครับ
TheChampion มวยไทย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นคู่ที่กระพริบตาไม่ได้นะครับเพราะว่า เป็นคู่ที่คู่ในฝันในหนึ่งคู่แล้วหลายๆคนที่ชื่นชอบครับ ไม่ว่าจะเป็นมนเทียนศิษย์มนชัยหรือว่าจันนาครับ ดูจังหวะภาพช้าชัดๆกันอีกครั้งศอกขวา เฉยครับโดนศอกเข้าไปเต็มๆครับทางด้านจันนา ไม่มีอาการครับ แล้วหลังจากนั้นก็พยายามจะเร่งเครื่องเข้าไปชุดใหญ่นะครับเอาละครับท่านผู้ชมยกที่สองตามต่อครับ
มาดูกันต่อครับยกที่สองครับความมันยังรออยู่ข้างบนเวที มนเทียนชิงไปก็หาจันนาถีบซ้ายแล้วล็อกบนสู้ครับ
เอาละครับขวางแทงเลยครับ
นี่ครับ
แต่จันนาใช้วงในเนี่ยแกขวางหน้าไว้ก่อนครับทำให้มนเทียนเนี่ยมองทัศนวิสัยมีปัญหาครับ
เอาละครับใช้มุดซ้ายไปขวาจันนาล็อกในมามนเทียนเสียบซ้ายไป มาแล้วครับลูกนักหนักๆจากนักชกชาวจังหวัดราชบุรีครับเด้งเข้าขวาก่อนจากอีกแหมลูกนี้ทำได้งดงามครับมนเทียน
เอาละครับขวางไว้จันนาโดนมนเทียนเสียบครับ ไม่สนเหมือนกันครับมนเทียน ตามสไตล์อยู่แล้วครับกดมาดันออก ถีบด้วยซ้ายอีกทีแม่มนเทียนพยายามจะเข้าในครับ
นี่ครับจันนาดูว่าตอนนี้เครื่องเริ่มจัดร้อนนะครับ ล็อกในมนเทียนก็ยังตีไม่ได้มนเทียนจับในเสียบซ้ายเข้าไป มาแล้วครับเริ่มมีความหนักมาสู้กับมนเทียน
นี่ครับ ตีเข้ามาอีกที โอ้ยังครับยังหยุดไม่ได้ครับเกม
นี่ครับต่างมาฝ่ายตรงหมัดนะเอ้าจนเนี่ยอู้มนเทียนโดนหมัดครับจุกครับโดนลำตัวหนักๆครับไปทนไม่ไหวครับมนเทียน
โอ้โห นี่ครับลงไปดิ้นเลยครับ กรรมการนับหกครับ เจ็ดลุกไม่ลุกแปด โอ้จุกจริงๆครับเก้า สิบปิดเกมเลยครับพยายามจะลุกตอนสุดท้ายแล้วมันไม่ทันแล้วครับ โอ้โห จันนาครับ แกร่งเหลือเกินฮะ ตุ๊บเดียวเท่านั้นครับ โอ้จังหวะไม่ได้เกร็งหน้าท้องกันด้านมนเทียน
ก็ไม่รู้จะเก่งตอนไหนครับมาตลอดมาทีๆแล้วเกินครับจันนาสุดท้ายไม่รอดครับมนเทียน
นี่ครับครอสเข้ามาครับแล้วล้วงอีกทีโอ้ยหมัดขวานะมาก่อนครับ ดูนะครับอีกจังหวะหนึ่งจิ้มขวาแล้วล้วงซ้ายโอ้โห จุกครับ นี่ฮะช็อตนี้ครับแล้วครอสซ้ายเข้ามาเนี่ยเต็มเต็มลิ้นปี่เลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับคู่หน้ารออยู่แล้วครับคู่เอกนำรายการของ TheChampion มวยไทยตัดเชือกทางอมรินทร์ทีวี พลเอกกับเพชรทวีครับตอนนี้ไปบนเวทีครับ
What a fight, ladies and gentlemen. Let's check out the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize Max มวยไทย Facebook Page
And now, ladies and gentlemen, after two rounds of action, we have a winner by way of knockout is Blue Corner.